ดาว หญิงสาววัยทำงานไปเช่าห้องเช่าหลังหนึ่ง สภาพใหม่กว่าห้องอื่นๆ เธอจึงเลือกเช่าห้องนี้ แต่กลับต้องเจอสิ่งที่สุดหลอนจากเสียงที่ดังรอดจากกำแพงกลางดึก สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหลอน radio รายการวิทยุที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกลี้ลับเรื่องผีวิญญาณ และประสบการณ์เหนือจริง คืนนี้เราขอนำเสนอเรื่อง เสียงสุดหลอนจากกำแพงห้องเช่า เรื่องราวก็มีอยู่ว่า ดาวเป็นสาววัยทำงานเพิ่งย้ายเข้ามาหางานในเมือง เธออยากได้ห้องเช่าที่ราคาถูก ไม่ไกลที่ทำงานมากนัก จนเธอได้มาเจอห้องเช่าหลังหนึ่ง เป็นครึ่งตึกครึ่งไม้ อยู่ในซอยลึกนิดหน่อย มีความเงียบสงัด ค่าเช่าก็ไม่แพง เจ้าของบ้านก็บอกว่าห้องนี้เพิ่งว่างพอดี ใหม่กว่าห้องเช่าอื่นๆ เพราะว่าเพิ่งซ่อมแซมไปไม่นานนี้เอง แต่ว่าราคาเช่าคิดเท่ากัน และยังบอกว่าผู้เช่าส่วนใหญ่แถวนี้เนี่ยเป็นคนทำงาน เช้าไปเย็นกลับ เหมือนไม่มีความวุ่นวายอะไรเลย ดาวฟังแล้วก็ค่อนข้างพอใจ คิดว่าอยู่แล้วน่าจะสบายใจแน่นอน เธอจึงตัดสินใจเช่าห้องเช่าหลังนี้ ดาวก็ไปดูห้องก็เห็นว่าทุกอย่างโอเค ห้องทาสีใหม่ผนังปูนดูสะอาดตา น่าอยู่กว่าห้องเช่าอื่นๆ เธอมีความพอใจมาก และแล้วคืนแรกก็มาถึง หลังจากดาวจัดข้าวของเสร็จเรียบร้อย ดาวก็อาบน้ำเข้านอนบนฟูกใหม่ บรรยากาศบ้านเช่าก็เงียบสงบดี ทุกคนต่างอยู่ในห้องเช่าตัวเอง แต่พอตกดึกประมาณเที่ยงคืน ดาวก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาทันที เพราะได้ยินเสียงดังลั่น ดาวเงี่ยหูฟัง เสียงนั้นเป็นเสียงผู้ชายกำลังตะคอกใส่ใครสักคน หลังจากนั้นไม่นานก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ดังลั่น แล้วก็โต้ตอบด่าทอกันไปมา เสียงทะเลาะกันรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนจะลงไม้ลงมือกัน ดาวหยิบมือถือกำไว้แน่น ใจสั่นมาก คิดไม่ตกว่าเธอต้องแจ้งความหรือเปล่า เธอก็เพิ่งย้ายมาอยู่วันแรก มันก็อาจไม่ดีสำหรับเธอที่สร้างปัญหาให้เพื่อนข้างห้อง ดาวก็ใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อได้ยินเสียงทะเลาะกันดังสนั่นหวั่นไหว เธอคิดว่าน่าจะเป็นคนข้างห้องทะเลาะกันแน่ๆ ดาวจึงค่อยๆเปิดประตูออกไปดู เพื่อจะได้รู้ให้แน่ว่าเกิดเรื่องรุนแรงหรือเปล่า แต่พอเปิดออกไป ทุกอย่างกลับเงียบสนิท ไม่มีแม้แต่เงาคน มีเพียงเสียงหมาเห่าแว่วๆมาเท่านั้น เสียงทะเลาะตบตีกันรุนแรง กลับเงียบลงทันที ราวกับว่าพวกเขาหยุดทะเลาะกันกระทันหัน ซึ่งน่าแปลกใจมาก ดาวหันกลับเข้ามาในห้อง พยายามบอกตัวเองว่าอาจจะหูแว่ว หรือบางทีข้างบ้านอาจจะเงียบไปเพราะว่าได้ยินเสียงเธอเปิดประตู ดาวไม่อยากคิดอะไรมากเพราะว่าไม่อยากยุ่งเรื่องของชาวบ้าน เธอเพิ่งย้ายมาวันแรกเดี๋ยวมันจะวุ่นวายไปกันใหญ่ เธอจึงตัดสินใจนอนต่อจนถึงเช้า คืนที่สอง ดาวยังไม่ทันหลับดี ก็ได้ยินเสียงอีก คราวนี้ไม่ใช่เสียงทะเลาะกัน แต่เป็นเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นของผู้หญิง เสียงเหมือนเธอได้รับความเจ็บปวด ฟังดูโหยหวนมาก เสียงนั้นดังลอดเข้ามาในห้อง จนเธอรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว ทำไมต้องมาทะเลาะกันตอนกลางดึกด้วยนะ ดาวพลิกตัวไปมา แต่ก็ยังได้ยินเสียงร้องเจ็บปวดนั่นเอง เฮ้ย เอาวะ ลองไปดูหน่อย เผื่อจะช่วยอะไรคนนี้ได้บ้าง ดาวคิดในใจ แล้วก็หยิบมือถือ พร้อมที่จะโทรแจ้งตำรวจ หรือไม่ก็อาจจะอัดคลิปเหตุการณ์สำคัญเพื่อช่วยผู้หญิงคนนั้น เธอค่อยๆแง้มประตูช้าๆ พอดาวก้าวพ้นประตูมองไปที่ห้องเช่ารอบๆเธอ ทุกอย่างก็เงียบสงบ เหมือนคืนแรกไม่มีผิด คราวนี้ดาวรู้สึกขนหัวลุกอย่างมาก เธอมั่นใจว่าไม่ได้หูฝาดแน่ๆ ดาวรีบกลับเข้าห้อง เอาผ้าห่มคลุมโปงใจเต้นไม่เป็นสัม เสียงร้องไห้ของผู้หญิงดังขึ้นอีก คราวนี้เธอรู้สึกแน่ๆว่า เสียงไม่ได้ดังมาจากห้องข้างๆ แต่เสียงนั้นดังออกมาจากกำแพงห้องที่เธอนอนพิงอยู่ ดาวกลัวจนจับใจ ห่มผ้าจนมิดหัว สวดมนต์ภาวนาขอให้ไม่ใช่อย่างที่เธอคิด เสียงร้องโหยหวนกลับดังชัดเจนเหมือนอยู่ใกล้ๆเธอ ดาวกลัวจนตัวเย็นเฉียบ แต่ก็ไม่กล้าแม้แต่จะลุกขึ้นไปเปิดไฟ เสียงนั้นดังอยู่นานกว่าจะเงียบหายไป ดาวนอนลืมตาโพลงในผ้าห่มจนถึงเช้า เธอแทบไม่ได้หลับเลย เช้าวันนี้ ดาวตื่นขึ้นมา มองกำแพงห้องอย่างพินิจพิจารณา เธอลองเอามือเคาะกำแพง กลับได้ยินเสียงกลวงๆข้างใน เหมือนกำแพงมีช่องว่าง ดาวพยายามไม่คิดอะไร ก็อาจจะเป็นการใช้วัสดุประหยัดเพื่อทำผนังก็ได้ แต่เสียงที่เธอได้ยินเมื่อคืน ยังทำให้เธอรู้สึกหลอนมาจนถึงตอนนี้ ดาวอยากไปเล่าให้เจ้าของบ้านฟัง แต่ก็กลัวเขาจะหาว่าเธอเพี้ยน อย่าคิดมากอย่าคิดมาก ดาวได้แต่ปลอบใจตัวเอง และแล้วคืนที่สามก็มาถึง คืนนี้โชคดีเป็นคืนวันศุกร์พรุ่งนี้เป็นวันหยุด ดาวจึงนอนตื่นสายได้ แต่เธอก็ยังไม่กล้าหลับตา เที่ยงคืนผ่านไป ใจหนึ่งก็นึกกลัวว่าจะได้ยินเสียงโหยหวนนั้นอีก เธอพยายามฝืนรอจนเกือบตีสอง ไม่มีเสียงอะไรลอดออกมา ทุกอย่างเงียบสงบดี ดาวถอนใจอย่างโล่งอก และก็หลับตาลงด้วยความอ่อนเพลีย แต่แล้ว เสียงนั้นก็ดังขึ้นมาอีก คราวนี้ชัดเจนกว่าทุกครั้ง เสียงผู้หญิงร้องโหยหวน กรีดร้องอย่างเจ็บปวด ตามมาด้วยเสียงขูดขีดเหมือนเล็บข่วนกำแพง และจากนั้น ดาวก็ได้ยินเสียงที่ทำให้เธอตัวแข็งทื่อไปทั้งตัว เสียงนั้นร้องออกมาเบาๆว่า ช่วยด้วย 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 ดาวสะดุ้งเฮือก รีบลุกขึ้นมานั่งกลางความมืด ความกลัวพุ่งขึ้นสุดขีด เหงื่อไหลท่วมตัว เธอจ้องไปที่ผนังห้องที่เสียงดังออกมา แล้วสิ่งที่เธอเห็นก็ทำให้เธอแทบจะเป็นลม กำแพงที่ทาสีขาว เริ่มมีรอยคล้ำๆซึมออกมาเป็นวงใหญ่ และเมื่อเพ่งมองดีๆ มันกลับปรากฏเป็นเงาร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนแนบอยู่กับผนัง ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาเบิกกว้าง น้ำตาไหลพราก และเธอจ้องมองมาที่ดาว ดาวกรีดร้องลั่น รีบกระโจนออกจากห้องวิ่งออกมานั่งตัวสั่นอยู่หน้าห้องทั้งคืน รุ่งเช้า ดาวเดินไปซื้ออาหารตามสั่งแถวห้องเช่า เธอตัดสินใจถามป้าเจ้าของร้าน ป้าคะ ป้าขายอาหารที่นี่มานานหรือยัง ก็นานแล้วล่ะ อยู่เป็นสิบสิบปีแล้วจ้ะหนู คือหนูเพิ่งย้ายมาอยู่ห้องเช่าอะค่ะ เธอชี้มือไปที่ห้องเช่า ป้าเหลือบมองตาม ก็ดีนะ แถวนั้นเงียบสงบดีนะ คือป้าคะ ดาวเหลือบมองซ้ายมองขวา เมื่อเห็นว่าไม่มีใครอยู่แถวนั้น และคงไม่มีใครได้ยินเรื่องที่เธอจะเล่าให้ป้าฟัง เธอก็เล่าให้ป้าฟังอย่างละเอียด หนูว่าหนูได้ยินชัดเจนค่ะ หนูไม่ได้บ้านะคะป้า ป้าเชื่อหนูนะ ป้ามองหน้าเธอนิ่ง ป้าเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจยาว แล้วก็เล่าเสียงแผ่วเบาให้ดาวฟังว่า หนูไม่ได้บ้าหรอก ป้าจะเล่านะ หลายปีก่อนนะห้องนั้นมีผัวเมียคู่หนึ่งอาศัยอยู่ คนแถวนี้เขารู้กันทั่วแล้ว ผัวก็เป็นช่างก่อสร้างเขาติดเหล้าอย่างหนัก ก็บางวันก็หึงหวงเมียมากบางทีก็ตีกัน บางทีก็ดีกันรักกันจีจ๋า แต่มันก็มีวันหนึ่งแหละ ผัวเกิดคลุ้มคลั่งมันก็เกิดอาการร้อนอะไรสักอย่างนะ เห็นคนเราว่าเขาน่าจะคว้าไม้มาทุบเมียเขาจนเสียชีวิตคาห้องเลย ดาวฟังแล้วถึงกับขนหัวลุกทั้งตัว เขาก็กลัวความผิดอะนะ ก็ลากศพเมียไปฝังไว้ในกำแพงห้อง ก่อนจะโบกปูนปิดให้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คนแถวนั้นก็ไม่มีใครสงสัยหรอกเพราะว่าปกติเขาก็รับโบกปูนซ่อมบ้านใครต่อใครอยู่แล้วเขาเอาปูนแบกไปก็ไม่มีใครสนใจ แต่ไม่กี่วันถัดมานะเขาก็ผูกคอตายในบ้านหลังนั้นแหละ เอ้ยกว่าคนแถวนี้จะรู้ความจริงก็หลายวันนะ เมื่อเจ้าของบ้านเขามาทำความสะอาดก็จึงได้พบศพ ผัวเขานอนตายแหละ แต่ศพเมียเนี่ย ที่ถูกโบกปูนอยู่ในกำแพง กว่าจะรู้นี่เป็นอาทิตย์เลยนะเพราะว่ามันมีน้ำเหลืองไหลซึมออกมานะ หลังจากนั้นก็ไม่มีใครกล้าอยู่ที่ห้องเช่านั้นอีกเลย เขาก็ปรับปรุงห้องใหม่นะ ก็มีคนมาเช่าแบบหนูแหละแล้วก็ไป เข้าออกเข้าออกตลอดในห้องนั้นน่ะไม่มีใครอยู่เกิน7 วันเลย แต่ก็ไม่มีใครเล่าหรอกนะว่าเจออะไร นี่อย่าป้าก็เพิ่งได้ยินจากปากหนูนี่แหละ ดาวฟังแล้วถึงกับขนหัวลุกไปทั้งตัว เรื่องที่เธอเจอทุกคืน เมื่อดาวนำมาปะติดปะต่อกันแล้ว ก็เข้ากับเหตุการณ์ที่ป้าร้านอาหารเล่า เสียงทะเลาะในคืนแรกก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนั่นเอง เสียงร้องไห้ในคืนที่สองก็คือความเจ็บปวดของผู้หญิงคนนั้น และเสียงร้องขอความช่วยเหลือในคืนที่สาม ก็คงเป็นดวงวิญญาณที่ยังติดอยู่ในกำแพงห้องนั้นนั่นเอง หลังจากคุยกับป้าขายข้าวในวันนั้น ดาวก็เก็บของอย่างรวดเร็วและก็ย้ายออกทันที ตั้งแต่วันนั้นเธอไปพักที่ไหนเธอก็จะขอเคาะผนังห้องก่อนทุกครั้ง ห้องไหนซ่อมแซมใหม่ผิดปกติ เธอก็ไม่เช่า เธอจะเลือกห้องที่สภาพปกติธรรมดาไว้ก่อนนั่นแหละ ปลอดภัยที่สุดแล้ว ทุกวันนี้เธอยังจำเสียงโหยหวนและก็เสียงร้องช่วยด้วย ช่วยด้วย ได้ไม่เคยลืมเลือน คืนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะถ้าชอบเรื่องเล่าแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อไปจากหลอน radio นะคะ ขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังรายการของเรา และก่อนนอนคืนนี้ อย่าลืมมองรอบห้องให้ดี เพราะบางที คุณอาจ ไม่ได้อยู่คนเดียว สวัสดีค่ะ ชาวหลอน